สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูชื่อนางสาวจุฑามาศทวีปัญญาทรัพย์นะคะ ชื่อเล่นชื่อคุณครูยุ้ยค่ะ วันนี้คุณครูมีนวัตกรรมการสอนมาฝากนักเรียนด้วย ส่วนเรื่องอะไรนั้นไปดูกันเลย วันนี้นะคะคุณครูก็นำเรื่องคำราชาศัพท์มาฝากนักเรียนนะคะ เอ๊ะคำราชาศัพท์หมวดอะไรนะ นั่นคือหมวดร่างกายค่ะ อยากรู้หรือยังว่าคุณครูเนี่ยจะสอนคำอะไรบ้างในหมวดร่างกายของเรา นะคะ ไปดูคำแรกกันเลย คำแรก ผม เอ๊ะถ้าเป็นคำราชาศัพท์เรียกว่า อะไรนะ อ๋อ พระเกศา คำที่สอง คำศัพท์คือหู คำราชาศัพท์คือพระกัน ที่สาม มือ คำราชาศัพท์คือพระหัตถ์ ที่สี่ คำศัพท์คือท้อง คำราชาศัพท์คือ พระอุทร คำที่ห้า เท้า คำราชาศัพท์ พระบาท คำที่หก แขน คำราชาศัพท์ พระกร คำที่เจ็ด ปาก คำราชาศัพท์พระโอษฐ์และคำสุดท้ายคำที่แปด ตา คำราชาศัพท์เรียกว่า พระเนตร ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำราชาศัพท์หมวดร่างกาย ก็ขอขอบคุณนะคะที่ตั้งใจเรียนกับคุณครูคุณครูก็ขอลาเพียงเท่านี้ ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ